พาคุณผู้ชมค่ะไปดูโครงการดีๆที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างค่ะ โครงการคนชัยภูมิร่วมสร้างสุขขับเคลื่อนกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีครบสี่ด้านสสสขอความร่วมมือนะคะออกมาเต้นโชว์ฟ้อนรำสวยงามสนุกสนานค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิได้มีการปิดโครงการคนชัยภูมิร่วมสร้างสุขด้วยวิธีชุมชนคนชัยภูมินางปริยากรชาลีพรหมหัวหน้าหน่วยจัดการสสสหรือว่าโนตนะคะจังหวัดชัยภูมินำโครงการสนับสนุนโดยสสสสู่พื้นที่จังหวัดชัยภูมิทั้ง สิบหก อำเภอกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนในการที่จะขับเคลื่อนกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีครบสี่ด้านทั้งกายจิตปัญญาและร่วมสร้างประเทศให้น่าอยู่มีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตชุมชนคนชัยภูมิให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเชื่อมพลังเครือข่ายการเมืองภาคพลเมืองมีเป้าหมายสำคัญ หก ด้านค่ะนั่นก็คือการให้สุขภาพของเกษตรกรมีสุขภาพที่ดีขึ้นทุกภาคส่วนได้ร่วมกันคิดร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่นนำไปสู่ภาวะชีวิตสาธารณะที่ดีและการจัดการจุดเสี่ยงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในชุมชนซึ่งก่อนปิดโครงการนะคะเนี่ยค่ะผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง สิบหก อำเภอนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ คนก็ขอมาแสดงความสามารถกันหน่อยค่ะนี่ก็
ค่ะ อืม
รวมกันเลยนะคะมาเต้นออกกำลังกายตามจังหวะนะคะเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะแล้วก็ต่อด้วยการรำอวยพรของผู้สูงอายุจากอำเภอบ้านแท่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนช้อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นท่าน้องไก่ไก่กระตักแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าร้องเพลงอะไรนะคะ
<laughs> ค่ะ
โดยนางปริยากรชลีพรหมหัวหน้าจัดการสสสโนจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็บอกว่าสำหรับโครงการคนชัยภูมิร่วมสร้างสุข ด้วยวิธีชุมชนคนชัยภูมินะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ด้วยงบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาทและทุกปีก็จะมีการติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการขยายโครงการต่อไปอีก ชาวบ้านบอกนะคะว่าเป็นโครงการที่ดี ทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะพึ่งตนเองได้
อืม
อันนี้ท่าอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นท่าไก่ร้องหรือเปล่า นี่นะคะร่างกายแข็งแรงจิตใจสดชื่นแจ่มใสค่ะเนี่ยค่ะ
อ่า ก็จะเป็นวิธีการจัดการสุขภาพนะคะ
น่ารักมากเลย
ของคนชัยภูมิ ข้างหลังนี้ชุดมาเต็มเลยนะคะ
<laughs> น่าจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุจากอำเภอบ้านแท่นนะคะที่เดี๋ยวหลังจากที่เต้นออกกำลังกายนี้นะคะคณะผู้สูงอายุก็ออกมารำเพื่ออวยพรด้วยนะคะหลังจากที่ได้ปิดโครงการนะคะเนี่ยค่ะได้ท่าเต้นละ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ท่าอะไร <laughs> ไก่กระตักกระตากแต่ไม่แน่ใจว่าเพลงอะไรนะคะ
นี่อย่างนี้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 
ก็ได้อยู่
<laughs> เออแต่ว่าสามารถบริหารร่างกายได้อย่างดีเลยนะคะ
เขาบอกว่าแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย
ใช่แล้วค่ะมาค่ะพี่นกไปค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้ขยับหรือยัง ขยับแล้ว
ค่ะ <laughs>